เอาหมื่น
โอ้ยหมื่นเนาะ
หมื่นเลย หมื่นเลยเลย
โอ้ยเรามาแต่ซื้อมา อึ๊บได้บ่เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าพลาดเยอะ เดี๋ยวมาอยู่ข้างกัน
เอออยู่อยู่ข้างนั้นเบิดสอง เออมันนักได้ข้างนะ
มากับหลายอยู่
โอ้ยสี่โตผู้
หาหน่อยเมื่อคืนก็โทรแล้วพี่น้องเลยเนาะโทรแล้วก็นอนตัวเมืองสุรินทร์พี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวอยู่เมื่อคืนเนี่ย
เป็นแน่
อืมถึงบ้านแล้วแดดเนาะตรงนั้นหนาวหนาว
แม่ดมบอก
ยังดีบาทเลย ยังดีบาทเนาะมาล่มปางงางอยู่นี่บาทนี่พี่น้องเอ้ย
อ๋ อ จอดก่อนจอดก่อน
กำลังจะออกไป
ไปลงเบิ่งไป
เวียก แม่นเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่หั่นพี่น้องเอ้ยเนาะไปเบิ่งก่อน
มาไปนี่ ทางนี้แล้ว
อ้าโธ่ ฮะ อ้า ปีนท้องปางงาง ไปจังไดมาจังไดบาทนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย มามาแม่น้องนิว อืมฮะ ซอยซอยเกลือมันก่อน พี่น้องเอ้ย
เอาหมื่น
โอ้ยหมื่นเนาะ
หมื่นเลย หมื่นเลยเลย
โอ้ยเรามาแต่ซื้อมา อึ๊บได้บ่เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าพลาดเยอะ เดี๋ยวมาอยู่ข้างกัน
เอออยู่อยู่ข้างนั้นเบิดสอง เออมันนักได้ข้างนะ
มากับหลายอยู่
โอ้ยสี่โตผู้
แล้วก็
เจ็บบ่ เจ็บบ่ได้เจ็บบ่
โคนโคนบ่เป็นหยัง
คนบ่เป็นหยังแล้ววะ
เอ้ยปืนไปก่อนปืนมามานี่ก่อน
เออไปทางไป
ที่เกือบโบกมันก็บ่นะ น้ำมัน
ผู้ อันกระสอบกระซามแล้ว ติดบ่ได้ซ้ำไปจักบาทนี่
น้ำมันมันเฮียเด้
อืม
เออน้ำมันมันออก ยู่ยู่ไปก่อนเลยบอกเลย
ยังอยู่ไปเด้อ
ยู่เอายู่ไปก่อน
ปึ้งปึ้งเลย เอาลูกซอยเลย
อึ๊บ โอ้ หนทางกันเนาะ มันมื่นเนาะเว้ยเนาะมันมื่นเนาะ
ได้ได้ได้
แรกมาทางนี้
หมื่นนี่ไปลุงเลยเนาะเราก็ได้ หมื่น
ใจหลายๆขอบใจหลายๆ
เอากำลังว่าจะเอาหาดินมาถมอยู่
โอ้ยจักจักคันนี่จักหน่อยละญาติมันท่วมเลยเจ้าไส้นั่นพอท่วมมันมันก็ พอตกมันลงมามันก็เฮียดินคือกัน
เออ
เออเขาจะเอาใส่
มันเสาะดินไปอีกคือเก่า
ดินแห่
เออ
เอาดินดินจีดินแห่มาใส่
เออแม่นแล้วหัน
ขี้ดินขี้ดิน
ใส่ท่อเนาะ
พอดีก็เฮือนเฮือนงามทางเนาะหน้าทางมันที่
อ่า
ทางยาก
ได้ มีรถใหญ่พ่อมันก็ยาก
ทางงาม
มันทางน้ำเลย
ทางน้ำ
อืม
มันยามฝนนี่น้ำเบิดเลยแถวนี่
โอ้ยเมื่อยคือกันขอบใจแล้วนะ
โดย
ได้ได้
พอมีคนน่ะก็แล้ว
โดย <laughs> ขึ้นมาได้แล้วเนาะมันนักมาแล้วก็หลายตัว มันมื่นน่ะ
เป็นคนเป็นอย่างเนาะ
เห็นบ่ได้เจ็บบ่เอ้ย
บ่บ่เอ้ยบ่ได้หยังดอก
เออ
มีแต่เฮียลง
นี่นะเรามื่นนี่เนาะนี่
มันมึนอยู่นี่ วันนี้แล้วก็พอดีมัน ชบเลย
ดีแต่คนบอกเป็นหยัง
เออขอบเป็นยังเออขอบใจหลายๆแห้งนะ
ใจ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตลอกปอกปอกบัดขอก็ได้
<laughs> เล็กนะฮะบ่
อ่า กำลังจะออกไปเวียกพี่น้องเห็นเอื้อยเพิ่น ล่มอยู่หน้าทางเขาเฮือนเนาะ หัวคุ้มมันเลิกหลายพี่น้องเอ้ย แต่ตนเราเนาะ อ่าเอื้อยคนเวียดเพิ่นหา อ่าถ้วยบวงเนาะแลก
เล็กผ้า
แลกผ้าพี่น้องเอ้ย โอ้ยเอา
เวียดบ่แม่
ฮะ อ่าเวียดเวียด
เอ้ยเวียดดูเอ้ยป้าเวียด
เออปลาเวียดเพิ่นล่ม
ล่ม
อืม
เราเจ็บดู
เจ็บ
เห็นบ่
<laughs> เอา กลับทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีและสวัสดีกันเบิดสุขุสุคนตอนนี้ทางบุญสารวันพร้อมด้วยแม่น้องนิวน้องวินเนอร์ กำลังสิออกไปเวียกพี่น้องอยู่ทางสะหวันนะเขตเนาะ อ่าไปหาซื้อ เครื่องพี่น้องเอ้ย คุยกับมาพ่อเอื้อยเพิ่นกำลังตกหุ่นห้องวากยินเสียงเพิ่นก็เลยฟ้าวมาพี่น้องเอ้ยแม่เพิ่นล้มเนาะ นี่แต่คนบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย
มันมื่นนะเราก็พิษทา
อืมไปขึ้นรถขึ้นล่างไปพี่น้องเอ้ย
ตีรถห้องบ่ได้ไปบ่ไอ้ขัง ขังนี่
ไปไหม
อ่ะ
โอเค ไปพี่น้องเอ้ย ว่านี่ข้ามไปฝั่งไทย อ่า สะอาดสะอ้างดีอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ มาบัดนี้ มาเปื้อนมาเปื้อนทางเขาเฮือนนี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เปื้อนทางเขาเฮือนเขาสร้างตัวเอง มาเป็นเนี่ย
เฮ้ย
เห็นเนี่ยยิไปใส่
บอกป้าลุงแน่บอกป้าลุงแน่อ่านไพ่เป็นหยังกินนี่นะเพิ่นล่ม เอ้ยเวียดบอกป้าเวียดบ่ ล่มบ่
อืม
ล่มอยู่ไส ลมใส่ ฮะบอกบอกป้าลุงรู้ว่าอยู่ไส
ลมอยู่ ลมอยู่ขี้ต้ม
เจ็บบ่ลูกบ่ เราให้บ่
นี่
ให้บ่ เออ
มันเจ็บ
สบายดีป้าลุงเลยจ้ะ สบายด
วินเนอร์จิไปใช้
ีสบายดีเด้อป้าลุง
ฮะ
บอกป้าลุงในวินเนอร์สิไปไส
วินเนอร์ไปใช้เด้มานี่
ไปไส ไปหลาดโน่
ไปลาดโน่วะ
โดย
อืม
เฮ้ยเราเมื่อไรวิน โดยแม่ว่าโดย
เดี๋ยวพอเราลองโทรหาพี่ดำก่อนเด้อลุงดำก่อนเด้อ ลุงดำหอดใส่แล้วลุงดำ
ลุงดำ โดยลุงดำโดย
เมื่อคืนนี่โทรหาทาง เอ่อลุงดำเพิ่นนอนอยู่แถว อ่าตัวเมืองสุรินทร์พี่น้องตัวเมืองจังหวัดสุรินทร์ผู้ลุงกับปาเซอร์มาแหละ เพิ่นว่าสิมาปั่นข้าวได้เนาะ
แม่ เฮ้ยเจ้ามาได้เจ้ามาได้
อืม อืม
เฮ็ดถ้าเบิ่งเด้อเราสิพลาดคือกันก็เอ้ยเวียดได้นี่
อืม
เนาะ
สมอเบาสมอปั่นข้าวได้ฮะ ว่าเมื่อคืนเนี่ยว่าบอกล่าว่า
แม่
รถมาถ่ายแต่คืนนี้ว่าซะมาบ่เห็นพี่จ้า
<laughs>
แมวอยู่ตัว
เอ้าเพิ่นก็ตัวข่อยคือกัน <laughs> เพิ่นก็ว่าสิมาเนาะอีกร้านนี่สิไปว่ะพอจอยแล้วก็นั่งพอเอาเบิดคืนแล้วก็ได้
โทรมา อืม
ทางลุงหอมเพิ่นก็บ่ได้เมื่อเลยไปลุงไงเนาะ
อืม
ว่าเพิ่นสิมาปั่นถ้าแม่นกลางคืนก็ปั่นนะคันเพิ่นมาแล้วบัด ประมาณสองทุ่มเนาะเพิ่นก็ส่งมาบอกว่าบ่ได้มาแล้วเด้อว่ะ
อืม
เป็นมื้ออื่นตอนเช้า ร้านแรกเลยว่ะยังบ่เห็นอยู่เท่าปานนี้ ตัวอีหลี
คิดแล้ว
ลุงหอมยังไปหาอยู่ นะอย่าเก่าเลยลูกมีแต่ห้อยลูกเก่านั่นน่ะ
มันอยู่ตัวกันเลยเลยโอ้
อืมแบบนี้แหละรถปั่นไง
รถปั่น
แบบว่าเพิ่นมากับบ่อนไหนนั่นก่อนเพิ่นก็เอาก้อนหั้นนะ
อืม
อึบอึบอึบ อึบ เชื่อไปใช้บาทนี่
คือเพื่อนป้าพ้นบ่เนี่ย
บ่แม่นแล้วไปโค้งรถ
แม่น แล้วเพื่อนป้าเชอร์เอ้ยป้าเตอร์พ้น
แล้วโค้งรถไหลมาเลย
มา
อืมมาเลยลูกโอ้ยเชื่อไปแล้วบาท
เพื่อนป้าเตอร์บอกว่าเรามาจอดบงรถปั่นบ่เห็นเด้
อืม
ก็ไปเลย
ชื่อไปเลยลูกชื่อไปเพื่อนปาเตอร์แล้ว
อืมเพื่อนป้าเตอร์ก็
เนาะ
อื
ชื่อบ่มานำวินจ้ำอ๋อมอเลย
ม
อ๋อรถเออเวียดบ่นะวิน
โทรลุงดำก่อนพี่น้อง
แม่นบ่เคยรถอันนั้นบ่นะ
รถเนี่ย
เรารถเวียดกินนี่บ่ คุณกันองซานะ
ป้าเชอร์เอาเราก็ลงรถลงจัก
ว่าอยู่ละยางลงว่าอยู่ละโค้งลงเท่านั้นเลย
อ่า
นมบะ
อืม
นมบะ
บ่ล่มเลยลุงจันเราเก่ง
เก่ง
เก่งลุงจันนะบ่ล่มเลย
อืม
จอดแล้วมาก่อนหลีกแล้วก่อนเถอะวิน หลีกลงก่อนตี้ ว่าเอ้ยเชื่อยางมาเลย ไปชื่ออย่างมาแล้ว
ชวนลูกไปพูดแล้วหรอปะ
เราหลีกเข้าบัตรเลย
เสียมาเลย
อืม
เสียมาเลย
โดย
เสียมาเลย
หาเออชื่อละอย่างมาน่ะเตี่ยตำตั้มเตี่ยตำตั้มมาเลย
เสียมาเลย
เตี่ยมาเลย เตี่ยตำตั้มมาเลย
เจ็บจำได้
อืมบอกเอื่อย เตี่ยตำตั้มเลย
ชนชน
เฮ็ดชิด
ชน ชน
ชนชนน้องนี่เฮ้ยใช่เพื่อน ชนเรื่อยอะ เฮ้ยชนเอ้ยชื่อว่าล่ะเปิดเปิดเปิดว่าน้ำเมือนได้ไหม อืม เฮ้ย เฮ้ยตรงนี้เอ้ยชื่อนะอิน เอ้ยชื่อนะอิน
นมเจ็บ
เอ๊ะไปใช้บอกว่าไง
อะไรนะ
ยังบ่มาอยู่
ยังมา
ยัง
โอ้ยได้มาปั่นคืนนี้
คืนนี้นะบ่มาตัวละจนแปดโมง
จ้า
แล้วนั่งถ่าพอจ้อยนะ
ลูกไปมาเลย
บ่แล้วก็เลิกแล้วลูกน้องบ่ไปแล้วก็เมื่อ
หอแล้วนอนพี่
นอนพี่ตุยาก็นอนพี่โอ้ยสบายดีค่ะ พากันออกไปชื่อให้กินมาให้กินนี่แล้ว
เฮ้ย
ไปบ่น้ำมานะ
แน่ดีเนาะ
ไปมาปะ
เลยที่ว่าช่วงมันเข่าก่อนเหรอ
เออ เอาว่าบ่ทันมา ก็เลยว่าออกไปซื้อเครื่องงานให้บ่แขกเลย มื้ออื่นจะเฮ็ดให้เราหั่นนะ กินข้าวแล้วว่าคือพาไปกินข้าวก่อนน่ะ
ไปไปไป มาอยู่น้ำป้าจ้ะ
ไปอยู่ปะ
เธอไปแล้ว
เธอมาเลย
คือมามา ซอยปันเข่า ปัดมา
ให้ข้าวซอยสิ
ผิดหวังซ้ำบาทเลย
มาเลยแล้วก็ดิน
มาเลย
ลุงยังไปน้ำอยู่ไหลปั่นอยู่บ่มันนอนได้ปั่นมันนี่ใครอยู่ เก็บกูขึ้นมันแล้วมันทั่ว
มีเงินเด้เนาะพี่น้องซื้อของตัวเองรถ มาวิน
กันจริง
ซื้อปั่นของตัวเองรถ
เฮ็ดด้วย เดี๋ยวยามนี้มาเลยรถเพิ่นไปไกลเด้
อืม
เอาบัดหน้าไกลบ้าน
อืม
คุณแล้วถ้าเพิ่นงูเขามาคุณแล้วเนาะ รถบัดรถอัน
ก็โทรหาพี่ดำลืมเลย อืม
อ่า
สับสนวุ่นวายเด้รถปั่นเนี่ยเนาะ มีแต่คันเดียวนี่บ่
หลายคันอยู่ เราบ่มาวะ
พี่ดำภูทรถึงไหนแล้วครับ สวัสดีครับพี่ดำ
สวัสดีครับ
โอ้ถึงไหนแล้วพี่
อยู่นี่ครับชายแดนเขมรครับ
โอ้อยู่ชายแดนเขมรอะไรพี่น้องเลย
ครับ
อ่าสวัสดีลุงดำเด้อ
สบายดีลุงดำแน่ลูก สบายดีลุงดำจ้ะ
สบายดีครับ
ฮะ
สบายดี
เห็นป่ะสบายดีลุงดู ถามหาแต่ลุงว่าลุงเมื่อน่ะ
อ่า
<laughs>
เมื่อคืนนี้นอนอยู่สุรินทร์ใช่ไหมครับ
ครับเมื่อคืนนอนอยู่อยู่ที่สุรินทร์แล้วก็เช้าเข้ามาเข้ามาครับเอาหลานมามาหาหมอเนี่ยครับ
อ๋อไปถึงก็เอาหลานไปหาหมอเลย
เนี่ยนี่สามคนนี่สามใบเถาเนี่ย เนี่ยจะเอาจะเอาตัวน้อยนี่ไปหาหมอ
<laughs> ไม่สบายเหรอครับ
ไม่สบายครับ
อืมครับครับยังไม่ถึงบ้าน
เลย
ถึงแต่ถึงบ้านพี่น้อง
ยังครับเดี๋ยวก็ ยังครับเดี๋ยวก็น่าจะถึงประมาณแล้ว สี่สี่ห้าโมงเย็นเนี่ยประมาณเนี้ยครับเพราะว่าเดี๋ยวผมก็ส่งหลานแล้วเดี๋ยวผมก็ออกเดินทางกลับเลยครับ
อ๋อครับครับพี่
ยังไม่ได้อาบน้ำเลยครับเนี่ย
<laughs> โอ้ยครับครับ
ชุดเก่าเลยครับชุดเก่าเมื่อ
<laughs>
เมื่อคืนไม่ได้นอนไม่ได้นอนที่แถวรีสอร์ทครับนอนปั๊มเลยครับ
นอนปั๊มเลย
ใช่
โอ้
น้องเอาเซล
<laughs> ครับ
เรียบร้อยนอนหน้าเซเว่นเลย
เรียบร้อย ครับโอ้ยเนาะ อ่าจะ
นอนก็ไม่ค่อยหลับด้วยโอ้โหทางสุดยอด
อืม ครับ อ่าก็เลย
เนี่ยอยู่ติดชายอยู่อยู่ติดชายแดนเลยครับเนี่ยวิ่งเรียบตะเข็บชายแดนเลยครับทหารวิ่งกันเจียว้จ้าวหมดเลย
โอ โอ้น่ากลัวนะพี่เนาะ
ใช่ครับแต่ยังไม่ยังไม่มีใครเดี๋ยวก็เตรียมของมาแล้วครับ
<laughs> ครับ กำลังเตรียมของย้ายใช่ไหมครับพี่แถวนั้น
ก็เตรียมของไว้ก่อนนะครับมันแต่ว่าถ้าถ้าถ้ายิงกันจริงๆอ่ะมันก็ข้ามน่าจะข้ามหมดหรอกครับตรงเนี้ยแถวเนี้ย
ครับ
เพราะว่าเพราะว่าเขมรมัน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 อ่าพวกไอ้พวกไอ้เครื่องยิงมันอยู่ฝั่ง ฝั่งช่องตะโกไงมันอยู่หลังไอ้คาสิโนอ่ะ
อืมครับ อืมอืมอืมโอ้ยเนาะ
มันมัน มันยิงข้ามหมดแล้วครับยิงข้ามหมดอะยิงข้ามเขตเขตเนี่ยยิงข้ามหมดนอกจากนอกจากอ่าอยู่ที่ อำเภอตัวอำเภอบ้านกรวดแล้วครับโดนน่าโดนเยอะวัน
ครับ
ตอนนี้ยิงกันวันหนึงก็หกเจ็ดสิบลูกอะต่อวัน
โอ้ครับ อืม
ตกไปที่นี่เลยเหมือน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  เหมือนฝนตกอ่ะ
แถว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 พี่วิ่งรถตอนนี้แต่ก่อนวิ่งไม่ได้ใช่ไหมตอนเขาสงครามเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมอยู่ที่จุดนั้นเลย
อ้าว ก็เขาอยู่เข้าตรงนี้มันเข้าไม่ได้หรอกเขาตากข้าว
<laughs>
เออ เข้านี่เข้า ทางนี้ลูกทางนู้นก็ตากข้าวลูกรถเข้าไม่ได้เข้าไปก็เหยียบข้าวเขาอยู่ลูก
ครับ อ่า
ก็เลยเข้ามาเนี่ยครับแล้วก็เอาแบ่งข้าวสารเอาไว้ให้หลานกิน
ครับ
ลูกกระสอบหนึ่ง
ครับ
ของ ของของบ่าวบุญนะครับบ่าวบุญบ่าวจันนะครับเพราะว่ามันต้องให้เขาไปตากแดดเนี่ยครับ
ครับ
ให้เขาตากแดดให้ให้กินก่อนเพราะว่าข้าวข้าวข้าวมันมันจะไม่เดี๋ยวไม่ไม่ตากแดดเดี๋ยวมันจะเหลืองเลยครับ
ครับครับใช่ครับต้องตากแดดก่อนตอนนั้น
ครับ เอาลงเอาลงมาลูกมึงเอาไว้ให้หลานกิน
ครับครับพี่ <laughs> งั้นโอเคนะครับพี่นะให้พี่ขับรถขับก่อนครับ
ถึงบ้านแล้วครับคุยได้ครับ
ถึง ถึงถึงแล้วครับพี่อ่า
ถึงแล้วครับถึงแล้วครับถึงแล้ว
ครับ เอฟ ซี เป็นห่วงใหญ่เลยโทรถามเช็คพี่ดำให้หน่อยถึงไหนแล้วอ่ะ
ครับ
เอฟ ซี คอมเมนต์เป็นห่วงพี่ดำให้ประบุญโทรหาหน่อยเมื่อคืนก็โทรแล้วพี่น้องเนาะโทรแล้วก็นอนตัวเมืองสุรินทร์พี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวอยู่เมื่อคืนเนี่ย
ครับ
อ่า
เดือนหน้า
อืมถึงบ้านแล้วแดดเนาะตรงนั้นหนาวหนาวพี่เหมือนหนาวเหมือนบ้านผมไหม
ถึงบ้านแล้ว อ๋อเนาะหนาวน้อยกว่าครับ
อืมครับ เนี่ยอ๋อนี่นี่พาหลานมามาหาหมอเสร็จแล้วใช่ไหมกลับบ้านเลยเนาะ
ครับครับ
อืม ครับ นี่ข้าว <laughs> เสียดายลืมรองเท้ากับปลาแดกแม่ตุ้ยบอกโอ้ยน่า
ใช่ครับ
น่าสงสารพี่ดำลืมปลาร้า
ใช่ แวะพามาพา พาไปหาหมอพาไปหาหมอแล้วก็ แป๊บนึงครับ
ครับ ครับ
พาพาไปหาหมอแล้วก็แวะซื้อของซื้ออะไรครับพวก ของแห้งๆครับ
ครับ
ขนมมาม่าอะไรพวกเนี้ยครับแล้วก็ อยากจะกินพิซซ่าก็เลยไปซื้อพิซซ่าให้เขาแล้วก็ไปซื้อนม
ครับ อืม
ทำเหมือนใส่พึ่งเลยครับ
ครับครับ
เอาของมาแจกเอาของมาแจกครับของมาแจก
ครับครับผม ครับ อ่า
กล่องใหญ่แล้วไม่เอากล่องน้อยอ่ะ กล่องกล่องเล็กไม่มีมีกล่องใหญ่เอากล่องใหญ่เลยเอ้ากล่องเล็กไปกินอะไรอะกล่องใหญ่เนี่ยกินหมดก็แบ่งกิน
อืมถึงบ้านแล้วพี่น้อง
บ่าวบุญ
ครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตัวหน่อยเป็นไข่
โอ้ยคือไม่ตุ้ยแล้วเนาะเจ้าก็ได้
อย่าว่าเรื่องประแดกเย็ดประแดกเจ้ารถ
โอ้ยมาเห็นปลาแดกอยู่กับบ้านรถจะมันโอ้ยไม่ตุ้ยกลับมาถึงบ้านไม่ตุ้ยว่าเลยอ้าวคือบ่เลยคือให้ลืมแล้วว่ะคือบ่ให้แก
ไม่อินนะ
อืม เอาไว้เอาไว้เที่ยวหน้ามาเขาให้เป็นเป็นเป็นไอ้นี่เลยเป็นกระเป็นถังเลยครับ
แล้วหลานไปหาหมอหลานหน่อยไข่หมู่บ้านพอดี้
โอ ยครับครับ
ลงไปต้อนรับตาเขา
ว่า โอ้ยนอ <laughs> อยู่ดีมีแห้งบ่ครับท่านพูนครับ
ดีเมียงอยู่
โอ้ยขอให้อย่าอพยพไปทางใดเด้ออยู่หันเลยนะครับ
บอกว่าถือเด้ออันนี้เด้อ
โอ้ยเนาะ
เก็บของขึ้นรถหมดแล้ว
โอ้ยเนาะใจตนพี่น้องเลย
คุณเอาตาเขาแล้วคุณ
ตากแล้วบ่
เอามาตา
ครับครับต้องตากไปก่อนเพราะว่าเขามันจะมันมันไอ้มันเหลือง
นั่นนี่
กินบ่ทันแล้วมันเหลือง
อ่า ครับ
นี่นี่นี่ไอ้นี่นี่ครับนี่ครับอันนี้เข้าเข้าเข้ามาบุญกับอาจารย์นะครับมาสอบมาประสบการณ์ครับ
ตากข้าวก่อน ครับ ครับ ครับผม ตากแล้วนี่ไง
ครับตาม
ครับครับ
งามอยู่ว่ะ
งามอยู่ ตากแดดก่อน
แต่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ช้าเปิดกระสอบมานี่เม็ดขาวเลยนะ
อ่า
เม็ดขาวใสๆเลยครับนี่ตากแดดแล้วก็เริ่มจะเริ่มจะขาวขาวขุ่นๆแล้วครับ
วันนี้มันสิขุ่นนะมันนะ
ครับครับ <laughs> ตากแดดไว้ก่อนครับเพราะว่ามันจะจะชื้นเดี๋ยวมันเหลืองเดี๋ยวไม่อร่อย ฮันโอเคนะพี่ดำนะเดี๋ยวผมไปธุระก่อนนะวันนี้เขาจะมาปั่นข้าวก็เลยออกไปหาซื้ออะไรให้เขากินก่อน
ครับผม
ครับครับดีใจครับถึงที่จุดหมายปลายทางอย่างน้อยก็ถึงพี่น้องแล้ว ครับเดี๋ยวก็
ครับมามาเข้ามาเข้ามาดูหลานครับแล้วก็เดี๋ยวบ้านอ่าบ้านบ้านบ้านหลังนู้นก็เข้าไปดูมาแล้วครับ
ครับครับ
เคยมา
ครับครับพี่ครับ นับ
เดี๋ยวก็อีกสักประมาณสักชั่วโมงครับเดี๋ยวผมก็ออก
เคยมาสบายดีลุงดำ
เดินทาง
สบายดีลุงดำนะ
กลับประทุมแล้วครับ
ครับโอเคครับพี่ครับถึงปทุมแล้วโทรหาด้วยนะครับ
ไว้
ครับผมครับผม
ครับสวัสดีครับพี่ครับ
อ่าสวัสดีครับนะ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีค
สวัสดีครับ
เอฟ ซี ครับผม
่ะ
ไหนไหนบอกจะมาหาลุงไงบอกมาจะมากับลุงไง
อ่ะ
<laughs> อ่า
ไปว่าลุงดำมานะสบายดีลุงนะสบายดีลุงนะ สบายดี
สบายดี
สวัสดีสวัสดีแล้ว
สบายดี
ไป สบายดีลุงมานะ
สบายดี
ฮะ อายนี่นะ
ไอ้ตามหาลุงดำลุงดำทั้งคืนเลย
ในเวลาในเวลาลุง
อ่าพ่อลุงดำมาอยู่กับแม่
ครับใน
อืม
ลุงดำเด้
เวลาลุงไม่อยู่นี่ไม่ถามไม่หาในเวลาลุงไม่อยู่ถามหา
<laughs> ครับ โอเคนะพี่ดำนะสวัสดีครับ
บาย บาย
ครับผมครับผมสวัสดี
ครับครับ
บายนะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับบ๊ายบายครับ
บา
สวัสดีครับ
ย
โอเคพี่น้องกันเนาะโอ้ยดีใจนะพี่น้องกันเนาะ
เมื่อเร็วนี่เฮ้ยถามได้ป่ะเนี่ย้
มาแล ว
พอเราวางแล้วก็ถามลุงดำเมื่อเลย
อืม
ไป
ไม่ตอนไม่พูดกับแก
อืม
น้องวินน่ะ
ลุงดำแล้วเมื่อแล้วเราพาหลานเราไปซื้อขนม
อืม
ดู
อืม
วินว่าลุงลุงวินก็บ่ได้กินนม
อืม
เนาะอ่า อึบอึบอึบ
ไปพี่น้องกันเนาะเดี๋ยวไปซื้อเครื่องอยู่นอกเครื่องก่อน
เฮ้ย ให้งัวน่ะ
โอ้ยคอยละซื้อเสบียงมาหลายเติบคือผิดหวังอีกแล้วพี่น้องคิดว่าจะมีคนมาปั่นเขาให้
มุน เฮ้ย เอา ขึ้นผู้ อุ๊บอุ๊บ
ยึบ
ฮึบอุ๊บอุ๊บอ๊บขึ้นแล้ว
อืมุ อืม
เออเออ
ไปโอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเดินทางก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็โทรหาพี่ดำพี่น้องเลยเนาะ ด้วยความเป็นห่วงเนาะแกถึง บ้านพี่น้องก็โอเคแล้วแต่ยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางของแกนั่นก็คือปทุมธานีนะครับเนาะ อ่าเอาอย่างนั้นก็ขอเดินทางโดยสวัสดิภาพเด้อพี่ดำเด้อ แล้วก็ขอบคุญขอบคุณขอบคุณขอบใจทาง เอฟ ซี เบิดทุกโกทุกคนพี่น้องที่ดี ให้ความสนใจและเป็นห่วงทางพี่ดำเนาะ อ่าแกกลับคนเดียวพี่น้องเลยเนาะก็เป็นห่วงแกนั่นแหละพี่น้องธรรมดาเนาะ อืม ไปอยู่ดีไม่แห้งวัดสุขุทุกคนนะพี่น้องเด้อคลิปนี้ลาแล้วสบายดีสบายดี
สบายดี
คร
เอั้ย
บสวัสดีครับ <laughs> ไปพี่น้อง